สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ นางสาวนินภา เนตรมณีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Quizizz ค่ะ แอปพลิเคชัน Quizizz นะคะ จะเหมาะสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้ในการออกข้อสอบออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถทดสอบก่อนเรียนหรือหลังเรียนก็ได้ค่ะทำให้ผู้เรียนสามารถรู้ศักยภาพของตัวเองค่ะ ว่าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็รู้ข้อบกพร่องของตัวเองค่ะว่าว่าในแต่ละเรื่องที่เราเรียนเนี่ยเรามีความรู้มากแค่ไหนค่ะ และและนอกจากนี้นะคะ Quizizz ยังมีประโยชน์ในด้านของการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ คือเราไม่ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยการออกข้อสอบผ่าน ออกข้อสอบแล้วปริ้นมาเป็นตัวข้อสอบนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้งานผ่านแอปได้เลยค่ะ จะเป็นการสอบระหว่างที่ให้ทำกิจกรรมหรือว่า <coughs> มาสอบย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปทำเล่นเป็นกิจกรรมอื่นๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้ได้ค่ะ ขั้นตอนการทำงานของ Quizizz นะคะ จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการลงทะเบียนการใช้งานค่ะ การสมัครเข้าใช้งานนะคะ เราจะต้องเข้าไปในเอ่อ Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์ค้นหา Quizizz ค่ะ หรือไม่ก็เราสามารถโหลดแอปผ่าน App Store ได้นะคะ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ การสมัครนะคะ เราจะสมัครผ่านตัวอีเมลของเราก็ได้ค่ะ เพื่อจะเป็นการง่ายต่อการสมัครนะคะ เมื่อเราสมัครการใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถออกแบบข้อสอบได้นะคะ โดยที่เราจะเข้าไปในส่วนของการออกแบบข้อสอบค่ะ และหลังจากนั้นเราก็สร้างข้อสอบค่ะ ข้อสอบของเราจะสร้างเป็นแบบที่มีเฉพาะข้อความก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบมีรูปภาพก็ได้ค่ะ ส่วนการเลือกคำตอบก็จะตอบได้ทั้งมีคำตอบที่ถูกหนึ่งข้อ หรือว่าตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเปิดห้องสอบค่ะ ตัวขั้นในตัวการเปิดห้องสอบนะคะ ถ้าทำเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ย ผู้ทำข้อสอบเนี่ยจะมีรหัสเข้าห้องสอบค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าไปทำข้อสอบได้พร้อมๆกันค่ะแล้วก็เมื่อทุกคนเข้าเข้าห้องมาพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ผู้ผู้ออกตัวข้อสอบจะเป็นคนเริ่มกดสตาร์ทเพื่อให้กิจกรรมเริ่มดำเนินค่ะ การตอบคำถามนะคะ เพื่อนๆก็ตอบแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีคะแนนขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ ว่าใครได้คะแนนเยอะสุดโดยเริ่ม โดยมันจะนับจากการตอบเร็วที่สุดก็จะได้คะแนนมากกว่าคนที่ตอบถูกอันดับสองอันดับสามค่ะแล้วก็เมื่อจบการข้อสอบแล้วนะคะ แล้วก็จะสามารถดูได้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ code เกี่ยวกับการ เอ่อ คือ ขออภัยค่ะ ก็คือขั้นตอนการนำเสนอนะคะ หนูอ้างอิงมาจาก YouTube ของ คิว อาร์ code ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะแชร์ตัวห้องให้เล่นกันค่ะ เกม นะคะ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูส่งให้ได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีเป็นรหัสตรงนี้ค่ะ เข้าไปแล้วก็สามารถตั้งชื่อได้เลยค่ะ เพื่อนๆเริ่มกดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาสองคนแล้วมีใครเข้ามาอีกไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวกดเริ่มเกมเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ เอส เค ดี นะคะ เป็นผู้ชนะนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สองที่สามก็ตามรายชื่อนี้เลยค่ะ ขออนุญาตจบการเสนอเท่านี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูกดออกไปเลย
สรุป สรุปเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือสำหรับทำอะไร
อะไรนะคะ
ว่าเครื่องมือชนิดนี้ Quizizz เป็นเครื่องมือสำหรับทำอะไร
เป็นการออกข้อสอบออนไลน์ค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องออกมาเป็นแผ่นกระดาษ
ทำไงอีกการตรวจตรวจได้ไหม
แล้วก็สามารถตรวจคำตอบถูกผิดที่เราตอบไปได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะกลับมาทำซ้ำอะค่ะอาจารย์เราก็กลับมาทำซ้ำได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เราจำได้ในส่วนที่เราผิด
เป็นการวัด
ใช่
วัดแบบไหน สายจิตตพิสัยหรือทักษะพิสัย
อะไรนะคะ
เป็นการวัด ด้านพุทธิพิสัยจิตตพิสัยหรือทักษะพิสัย
เป็นพุทธพิสัยค่ะ ข้อสอบชุดนี้นะคะ
ก็ประเมินกลุ่มสุดท้ายนะครับ นี้ เป็นกลุ่ม Quizizz นะครับเป็นกลุ่มที่สิบเอ็ดนะ